ก็ก่อนที่ผมจะ เล่นให้ดูกันจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอ่านเขาไพ่บาคาร่ากันก่อนนะครับก็หลายๆคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการสอนวิธีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าไปเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะขอสอนอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเขาไพ่หลักนะครับ อ่ะเขาไพ่หลักเนี่ยใครๆก็สามารถ ดูเป็นดูได้กันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจากที่ผมดูเซ็กซี่บาคาร่าห้องหนึ่งเนี่ย คร่าวๆสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันจะออกมาเป็นในรูปแบบของ เขาไพ่บาคาร่าที่มันออกมาเป็นสีมากสองตาแล้วก็สลับไปออกสีน้อยสองตางงไหมครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่าเขาไพ่บาคาร่าที่ผมพูดเนี่ยมันดูตรงไหนนะครับ อ่ะ เราไปดูที่ เขาไพ่สามเกลอหรือเขาไพ่รองกันนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับ จะเรียกว่าเขาไพ่ สามเกลอนะครับวิธีการดูเนี่ยเราจะดูแค่ตัวสุดท้ายนะครับ ในเขาไพ่นี้เนี่ยในกรอบสีแดงนะครับเขาไพ่บาคาร่ามันจะประกอบไปด้วยสามเขาไพ่นะครับเขาไพ่บนสุดเนี่ย อ่ะเขาไพ่บนสุดนะครับก็คือเขาไพ่หลักตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาไพ่โป่งก็คือมันจะมีรูตรงกลางนะครับวิธีการสังเกตบาคาร่าสังเกตง่ายๆแค่นี้นะครับใครๆก็อ่านเขาไพ่บาคาร่าได้เป็นแล้วนะครับ ส่วนเขาไพ่ตัวที่สามนะครับเขาเรียกว่าเขาไพ่ ไม้ขีดนะครับ วิธีการดูเนี่ยเราจะดูที่เขาไพ่ทึบตัวสุดท้าย เขาไพ่โป่งตัวสุดท้ายนะครับและเขาไพ่ไม้ขีดเนี่ยตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับห้องนี้เท่านั้นนะครับ Sexy Gaming ห้องที่หนึ่งที่ผมกำลังจะเล่นให้ดูณตอนนี้นะครับ เป็นเขาไพ่บาคาร่าในรูปแบบสีมากสลับกับสีน้อยนะครับอันนี้คือสีสลับนะครับผมสังเกตมาหลายตาและแม่งมันออกสีมากสองตาแล้วก็ไปออกสีน้อยอีกสองตานะครับวิธีการดูดูตรงนี้นะครับ อ่ะตัวสุดท้ายเป็นน้ำเงินนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นแดงนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นน้ำเงินนะครับ แล้วเราก็ดูเขาไพ่หลักร่วมด้วยนะครับอ่าเราก็ดูเขาไพ่หลักร่วมนะครับเขาไพ่หลักเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะเขาไพ่บาคาร่าตรงนี้นะครับมันจะออกมาเป็นสองแล้วก็ตัดหนึ่ง สองแล้วก็ตัดหนึ่งเห็นไหม มันจะออกมาเป็น pattern ที่คล้ายๆกันผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะคล้ายๆมันไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าวิธีการดูเขาไพ่บาคาร่าหลายๆคนก็น่าจะดูเป็นอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยวิธีการดูนะครับ น้ำเงินน้ำเงินแดงนะครับสีมามากที่สุดคือสีน้ำเงินถูกต้องไหมครับถ้ามาสีน้ำเงินมากนะครับ เราก็ลงไปที่น้ำเงินเลยนะครับเพราะว่า เราต้องดูเขาไพ่บาคาร่าก่อนนะครับอย่างห้องนี้เนี่ยมันจะออกสลับอย่างละสองก็คือตานี้ออกสีมากตาต่อไปก็ออกสีมากตาต่อไปออกสีน้อยตาต่อไปออกสีน้อยและตาต่อไปก็ออกสีมากมันจะสลับกันอยู่แบบนี้นะครับจากที่ผมดูนะ เนี่ยผมก็เลยมาทำคลิปสอนวิธีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าให้ให้ดูนะครับว่า มันอ่านยังไงมันดูยังไงนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าอีกทีเดี๋ยวเล่นจริงกันให้ดูเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตานี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่น้ำเงินเลยนะครับก็ เทคนิคนี้นะครับผมจะใช้วิธีการดูเขาไพ่หลักร่วมด้วยนะครับแล้วก็เขาไพ่บาคาร่า สามเกลอนะครับเราจะใช้สองเขาไพ่ดูพร้อมๆกันนะครับเราจะได้เพิ่มโอกาสการเอาชนะมากขึ้นนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าเทคนิคบาคาร่าเทคนิคนี้เนี่ยมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเอาชนะได้มากขึ้นนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ลงไปที่น้ำเงินนะครับ ตามที่ผมได้วิเคราะห์เกมบาคาร่าไปก่อนหน้านี้นะครับอ่ะลงไปที่น้ำเงิน อ่ะน้ำเงินเก้าแต้มนะครับ อ่ะเราได้มาแล้ว หนึ่งพัน นะครับ ถ้าใครดูเขาไพ่สามเกลอไม่เป็นนะครับ อ่าแนะนำนะครับให้ไปอ่านเขาไพ่หลักนะครับถ้าเขาไพ่หลักก่อนหน้านี้เนี่ยมี pattern ประมาณไหนให้เราเล่นตามไปนะครับ ถ้าเจอมังกรก็ดูให้ดีนะครับแต่แนะนำให้หาห้องที่ ยาวสูงสุดไม่เกินสามนะครับอย่างห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นสองตัดหนึ่ง สองตัดหนึ่ง ถ้าห้องบาคาร่าแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้ก็จัดไปที่น้ำเงินนะครับเมื่อกี้มันออกสีมากนะดูเทคนิคสามเกลอด้วยนะครับ เมื่อกี้ออกสีมากตานี้เราก็ลงสีมากสีมากคือสีน้ำเงินนะครับวิธีการเล่นบาคาร่าดูแค่นี้เองนะครับ น้ำเงินกี่แต้มโอ้โหน้ำเงินสี่แต้ม อ่ะ เราห้าแต้มนะครับแดงแค่แต้มเดียวเห็นไหมเราได้มาแล้วนะครับมันออกสีมากไปสองตาแล้วนะเดี๋ยวตาต่อไปเนี่ยผมจะเลือกลงไปที่สีน้อยนะครับคุณดูเทคนิคสามเกลอดีๆ เทคนิคบาคาร่าเทคนิคนี้นะครับสำคัญมากถ้าคุณดูพลาดหรือว่าคุณลืมเลยคุณลืมเนี่ยคุณจบเลยนะครับ อ่ะลงไปที่แดงทำไมผมถึงลงแดงเพราะสีน้อยคือสีแดงถูกต้องไหมครับ สีมากคือสีน้ำเงินน้ำเงินมันออกมาสองสีสีแดงออกมาสีเดียวเราเลือกลงสีน้อยเพราะ ผมบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าห้องบาคาร่าห้องนี้เนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบของสีมากสองตาสีน้อยสองตานะครับมันจะสลับกันแบบนี้ อ่ะน้ำเงินมาสามแต้ม แดงเจ็ดแต้ม อ่ะเห็นไหม ผมได้มาอีกแล้วหนึ่งตานะครับ มันจะออกมามากๆน้อยๆนะครับใครที่ แทงบาคาร่าอยู่แล้วหรือว่ามีเทคนิคการแทงบาคาร่าอยู่แล้วลองเรียนรู้เทคนิคนี้เพิ่มเติมนะครับถ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับบาคาร่า ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับแต่ผมก็ต้องบอกมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางห้องเนี่ยมันจะออกมาสักสี่ตาแล้วก็หายนะครับ คือเราต้องสังเกตห้องบาคาร่าดีๆด้วยนะครับอ่ะเราเลือกลงสีน้อยอีกหนึ่งตาเดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเราจะไปลงสีมากสลับนะครับ อ่ะตานี้เป็นสีน้อยนะครับ ก็คือสีแดง น้ำเงินกี่แต้ม น้ำเงินสามแต้มแดงหกแต้ม เรียบร้อยเห็นไหม คือเทคนิคบาคาร่าเนี่ยมันดูง่ายๆนะครับมันอยู่ที่คนเราว่า คนเราจะถนัดเทคนิคอันไหนแต่ละคนเนี่ยจะถนัดเทคนิคบาคาร่าไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบให้สอนอ่านเขาไพ่หลัก บางคนก็ชอบให้สอนอ่านเขาไพ่รถแมปแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเขาไพ่รถแมปเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับหลักๆแล้วก็จะดูแต่เขาไพ่หลักกับเขาไพ่รองแค่นี้เองนะครับเราจะดูกันแค่นี้ แต่มันจะมีบางช่วงที่ มันเล่นยากเราก็ต้องยอมรับนะครับเราไปหาช่วงเวลาที่บาคาร่ามัน เล่นง่ายๆดีกว่านะครับ อ่ะตานี้ไปแทงสีมากสีมากคือสีแดงนะครับดูนะครับดูตัวสุดท้าย มันออกมาแดงสองน้ำเงินหนึ่งตานี้เราต้องแทงสีมาก น้ำเงินหกแต้มแดงเก้าแต้มอ่ะเป็นยังไงฮะเข้าใจหลักการวิธีการอ่านเขาไพ่บาคาร่าแล้วนะครับหรือเข้าใจวิธีการแทงบาคาร่าแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทักมาหาผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับ